สวัสดีค่ะ
คุณอมพรอยู่จังหวัดอะไรอะคะ
สระบุรีค่ะ
สระบุรีเหรอคะ
ค่ะ
คุณอมพรพูดเสียงดังนิดนึงเนาะ
ค่ะ
จ้าวันนี้อยากให้อาจารย์แบงค์ช่วยสเก็ตกรรมเรื่องอะไรคะ
อยากดูว่าทำไมต้องโดนเบียดเบียนเรื่องเงินตลอดเลยค่ะ
เรื่องเงินอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
25ค่ะ
25บ่นเรื่องเงินแล้ว บ่นเรื่องเงินแล้วอายุ25ทำงานอะไรทำไมถึงมาบ่นเรื่องเงินทำงานอะไรอยู่
อยู่มินิแบร์ค่ะ
พูดดังๆหน่อยสิครับ
อยู่มินิแบร์ค่ะ
ฮะ
มินิแบร์ลพบุรีค่ะ
ทำงานโรงงาน
ค่ะ
อ๋อ
เงินเดือนก็น้อยอยู่แล้วเนาะใช่ไหมโรงงานน่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วคุณจะถามอะไรว่าเกิดจากกรรมอะไรเงินเดือนน้อยเงินไม่พอใช้อย่างนี้แล้วเป็นหนี้บ้างหรือเปล่าอายุ25เป็นหนี้บ้างหรือยัง
จะถามว่า ไม่ใช่ค่ะ ก็เพิ่งจะเริ่มเป็นเพราะว่าเพิ่งทำบ้านนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
ลูกเขามา
ก็คือสร้างเนื้อสร้างตัวใช่ไหมก็เลยเป็นหนี้กันมาแต่เป็นหนี้บ้านหนี้รถก็ปกติอะเนาะแต่ไปสร้างหนี้นอกระบบอะไรให้มันแบบว่ารัดตัวนะครับอันนี้เป็นห่วงนะคุณอำพรนามสกุลอะไรบอกได้ไหม
คือ คือ ประชุมศาลค่ะ
อายุ25นะ เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนว่ามันมีกรรมอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า
ค่ะ
จริงๆอ่ะคุณไม่มีกรรมเรื่องเงินอะไรมากมายหรอกแต่คุณมีกรรมกับคู่รักคนรักนะครับมีแฟนหรือยัง
ยังไม่ได้แต่งค่ะ
น่ะแต่ถ้าเกิดมีแฟนแล้วยังไม่ได้แต่งงานก็คบกันเป็นแฟนก่อนเรื่อยๆนะก็คบกันเป็นแฟนก่อนเรื่อยๆเพราะว่ากลัวจะเสียใจในเรื่องนี้นะครับสิ่งที่คุณบ่นมาหรือ เรื่องเงินเรื่องทองมันไม่ใช่กรรมอะไรแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่น้อยหรือไม่พอใช้หรืออะไรอย่างงี้เฉยๆคือใครๆก็เป็นกันนะครับใครๆก็เป็นกันแล้วก็หนี้ก็ไม่ได้เป็นหนี้อะไรมากมายก็เป็นแค่หนี้บ้านเฉยๆอันนี้เป็นเรื่องปกติไม่ได้เกี่ยวกับกรรมแต่พอฟังเสียงคุณไปด้วยจากพลังเสียงนะตอนนี้แล้วก็จากชื่อนามสกุลที่ขอมาเนี่ยนะครับมันเหมือนเรามีกรรมกับความรักนะครับมีกรรมกับความรักก็ถ้าคบใครก็ต้องระวังนิดนึงไม่กลัวจะเสียใจเสียตัวฟรีเสียใจฟรีอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังตอนนี้มีแฟนอยู่หรือเปล่าหรือยังโสดอยู่
ก็คบกันอยู่อะค่ะ
คบกันก็ต้องระวังนะก็ต้องระวังแต่ไม่ใช่ให้ระแวงให้ระวังแต่ไม่ใช่ให้ระแวงนะระแวงก็คือจะทำอะไรไม่ได้เลยแต่
ค่ะ
ใช
ระวังก็คือ่ให้ระวังวาจาของตัวเองที่จะไปกระโชกโฮกฮากดุด่าแฟนหรือเงี้ยก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย
คือว่าเขาจะชอบมาเบียดเบียนเรื่องเงินนะคะ
ก็นั่นแหละถือว่าเป็นคู่กรรมคู่เวรกันก็แสดงว่าแฟนชอบมายืมตังค์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมก็ไม่ต้องไปให้สินะแล้วแฟนไม่มีงานทำเหรอทำไมมายืมตังค์ผู้หญิง
บางทีก็อดไม่ได้ไ
อย่างนี้
ทำ
ง
เขาเรียกว่าแมลงชนิดหนึ่งนะครับเนี่ยนะที่มาเอาตังค์ผู้หญิงไปเนี่ยนะ
ค่ะ
แมลงเม่าใช่ไหมคะ
<laughs> แมลงเม่านะบินเข้ากองไฟนะเอาตังค์ผู้หญิงไปเนี่ยนะครับ
แล้วเรื่องงานล่ะคะอาจารย์
ก็คือแล้วไม่มีงานทำหรือผู้ชายทำไมให้ผู้หญิงเลี้ยง
มีค่ะแต่คือแบบ
ไม่พอใช้
เขาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแฟนนั่งฟังอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวกดอาจารย์แบงค์อีกแฟน
<laughs> ไม่ได้ฟังค่ะ
อ๋อไม่ได้ฟังดีแล้วจะได้ด่าจะเต็มที่
อ่ะ
จะได้ด่าได้เต็มที่ <laughs> แฟนอายุเท่าไหร่แฟน
28 ค่ะ
อ๋อ 28แก่กว่าน้อยหนึ่งนะเรายืมตังค์เด็กอีกเนาะอายุ28เนาะอายุ28มายืมตังค์เด็ก25แล้วก็ให้เขาทำมาหากินอะไรไปไม่ต้องมายืมไม่ต้องมาเบียดเบียนกันแล้วก็คือจริงๆอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่นะบอกได้เลยนะอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่นะอาจจะอยู่ด้วยกันอะไรกันเฉยๆแต่ว่าไม่อาจจะ ไม่รู้ว่าต้องระวังเสียใจเรื่องนี้นะครับต้องระวังเสียใจเรื่องนี้ส่วนเรื่องที่คุณบอกว่าทำไมเสียเงินให้แฟนทำไมต้องมาเสียเงินอยู่เรื่อยเลยก็อาจจะเป็นเพราะว่าชาติหนึ่งชาติใดคงจะไปเอาของเขามาเยอะนะคงจะเอาของเขามาเยอะไม่ต้องชาติหนึ่งชาติใดชาตินี้แหละใช้เงินพ่อแม่เยอะหรือเปล่าล่ะตอนที่เรียนน่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่ค่อยได้ขอค่ะ
อะไรนะ
ไม่ค่อยได้ขอเพราะกู้ตังเรียนค่ะ
อ๋อกู้ตังเรียนใช่ไหมโอ้ดีมากเป็นเด็กกตัญญูนะเนี่ยนะครับถ้ายังไงก็เวลาทำบุญก็ อธิษฐานจิตกับเงินนั้นที่เราไปทำบุญว่าข้าพเจ้าชาติหนึ่งชาติใดหรือชาตินี้ ชาติหนึ่งชาติใดหรือชาตินี้นะให้บอกเป็นสองอย่างที่กับข้าพเจ้าเคยเบียดเบียนเงินทองใครมาในอดีตชาติ ไม่ว่าจะมากน้อยขนาดไหนก็ตามขอชำระหนี้กรรมนะครับ ได้ยินไหมเนี่ยขอชำระหนี้กรรมนะครับให้กับทุกคนที่ข้าพเจ้าเคยติดหนี้กันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอดีตชาติหรือชาตินี้ก็ดี
ได้ยินค่ะได้
นะก็ขอโทษขออโหสิกรรมนั้นด้วยก็หยอดตู้ไปเลยนะหยอดตู้ไป
ค่ะแล้วกรรมอื่นๆมีไหมคะอาจารย์
นะ ไม่ต้องอยากมีหรอกนะไม่ต้องอยากมีหรอกนะ
<laughs> อยากรู้
คือจริงๆเรามีกรรมกับความรักเนี่ยนะไม่ต้องไปรีบ มีครอบครัวอะไรกลัวจะเสียใจผู้ชายกลัวจะท้องฟรีถ้าท้องฟรีก็ไม่มีพ่อเด็กไปทำแท้งอีกนะอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเพราะสังคมสมัยนี้ทำแท้งกันเยอะอย่านะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงมาดูเนี่ยอาจารย์แบงค์จะถือเรื่องนี้มากเลยอย่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะยิ่งเป็นวัยรุ่นยิ่งลำบากเรื่องเงินเรื่องทองอยู่
แล้วกับ อาจารย์แล้วกับแม่เขาล่ะคะ
อะไรนะครับ
แล้วกับแม่เขาอะค่ะ
กับแม่เขาคือใคร
กับแม่ของผู้ชายอะค่ะ
แล้วทำไมถามทำไมอ่ะ
เขาจะชอบมาเบียดเบียนค่ะ
อ๋อแม่แฟนก็ยืมตังค์ด้วย
ค่ะ
เป็นแฟนที่ประเสริฐมากเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> เป็นแฟนที่เลิศมากเลยนะเป็นแฟนที่ดีนะพึ่งพาได้นะแม่แฟนก็พึ่งพาได้นะพึ่งพาเราได้นะครับ
แล้วมีกรรมอะไรกับเขาหรือเปล่า
<laughs> อันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่คงไปเบียดเบียนเงินมาโอ้ถ้าเกิดเอาไปเยอะขนาดนี้ไม่ต้อง ก็เลิกเลิกไปเถอะเนาะเลิกเลิกไปเถอะเนาะยังไม่ต้องแต่งงานไม่ได้แต่งงานก็ไม่ต้องไปให้เขา เนาะ นี่ขนาดไม่ได้แต่งงานถ้าเกิดเราแต่งงานเนี่ยจะขนาดไหนเนี่ยเนาะ ใช่ไหมแต่ก็เราก็รักเขาใช่ไหมล่ะ
ก็นิดนึง
รักหรือหลงก็ไม่รู้เนาะเนี่ยรักหรือหลงก็ไม่รู้เนี่ย แล้วอย่างคุณมีปัญหาเรื่องเงินก็จะตอบให้แค่เรื่องเงินก็ไปทำบุญหยอดตู้เป็นประจำอย่างเงี้ย นะ หยอดตู้บ่อยๆแล้วก็ขออธิษฐานจิตขอชำระหนี้กรรมกับไอ้แม่ลูกคู่นี้ที่มันเอาตังค์ฉันไปเยอะเนี่ยนะก็ขออโหสิกรรมด้วย นะแล้วให้ตังค์แม่บ้างหรือเปล่าไม่ใช่ให้ตังค์แม่แฟนอย่างเดียว
ค่ะ ให้ค่ะก็ทำบ้านให้เขาอยู่
ให้ใช่ไหม เงินเดือนเท่าไหร่วะเนี่ย
9,000ค่ะ
5,000
9
เก้าเก้า
9,000ให้แม่ไปเท่าไหร่
ก็ตั้งแต่ช่วงทำบ้านก็ไม่ได้ให้เพราะว่าออกคนเดียวหมดเลย
อ๋อไม่เริ่มไม่ได้ให้แล้วเห็นไหมล่ะ ก็ต้องให้ต่อเนื่องไม่ใช่แบบให้แต่แม่แฟนแม่แฟนหมดนะให้แม่ตัวเราด้วยเนาะเพราะแม่แฟนไม่ได้คลอดเรา
ก็เอาเงินทำบ้านหมดเลย
เนาะแม่แฟนไม่ได้คลอดเราแล้วต้องให้แม่เราก่อนนะต้องให้แม่ก็ก่อน นะครับ
จ้า
แล้วเดือนเงินเดือน 9,000 แล้วผ่อนบ้านพอหรือวะเนี่ย
ก็ไปกู้เขามากู้ธนาคารอะไรเงี้ย
ไปกู้เพิ่มอีก ไม่เป็นไรอย่าไปกู้ให้มันเป็นหนี้สินอีลุงตุงนาง นะปกติทำบุญอยู่แล้วบ้างหรือเปล่า
ก็ทำเรื่อยๆค่ะ
ทำบุญอะไรเนี่ยทำเรื่อยๆเนี่ยสังฆทาน
ก็ ทำหล่อพระอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่บาตร
ดีดี บุ ญหล่อพระนี่ใหญ่นะครับใส่บาตรก็ดีนะก็ทำให้ชีวิตไม่อดตายนะครับ เนี่ยก็ทำต่อไปเรื่อยๆแต่ให้กำหนดไปด้วยว่า
นะคะ
ให้ชำระหนี้กรรมนะชำระหนี้กรรมให้มันมีคำนี้ที่เคยติดค้างใครมาขอให้หมดเวรหมดกรรมในเรื่องของเงินทองสักทีนะให้บอกอย่างนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แค่นี้แหละ นะ
นะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ